เริ่มต้นใหม่ สำหรับทุเรียนหมอนทองอายุ 3 ปี สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาชมต้นนี้ครับทุเรียนหมอนทอง กิ่งพันธุ์จากอำเภอปราจีนนะครับ 3 ปีครับต้นนี้ โทรมไม่ตายไม่โตนะครับ มันก็โตเหมือนกันนะ3 ปีสูงประมาณ2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรนะครับ เพียงแต่ว่าลำต้นเขาจะ เหมือนจะเป็นเชื้อราอะไรเงี้ยครับ แห้งๆนะครับลำต้นแห้งๆ แต่ยอดมาทีสั้นๆนะครับ แล้วก็ แตกแขนงใหม่มา ทุเรียนสังเกตดูทุเรียนที่ ไม่สมบูรณ์นะก็จะแตกแขนงมาเพื่อที่จะทดแทนข้างบนนะครับ ก็ทำการตัดเลยผมเอายอดนี้ไว้นะครับ นี่ครับ นี่คือ ยอดใหม่นะครับแขนงใหม่นะครับ โอ้ เนี่ย กิ่งเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ฮะแห้งๆ เปลือก ก็จะแห้งนะครับ ก็ทนมาได้3 ปีนะครับผมจริงๆแล้วควรจะเอาออกตั้งนานแล้ว หญ้าก็รกครับ โอ้ แป๊บเดียวพุ่งเลยนะครับ เพิ่งตัดได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ ตัดออกเยอะนะครับ ตัดลงไปเกือบ2 เมตรนะครับ เนี่ย ก็จะแห้งนะครับลำต้นก็จะแห้ง แห้งไม่โต เราดูลุ้นตัวนี้ครับ ถ้าไม่ได้เรื่องไงก็จะ ทิ้งปลูกใหม่นะครับ หวังว่าคงจะ ดีขึ้นนะครับ ยอกมากิ่งก้านสวยซะด้วยนะครับ กิ่งก้านสวยซะด้วยพุ่งนะ คงจะดูดีครับ หมอนทอง นะ ต้นก็จะ เปลือกไม่สมบูรณ์ครับน่าจะเป็นเชื้อรากิน แต่ต้นตอเดิมไม่เป็นไรนะครับ มันจะเป็นไอ้ตรงเป็นพันธุ์ของไอ้หมอนทองนี่แหละครับ เมื่อวานนี้ก็ตัดหญ้าได้หน่อย ยุงเยอะมาก ตัดหญ้าได้หน่อยครับ ในดง หญ้าคา กำลังแตกยอดสวยเลยครับต้นนี้ 5 ปีกว่าแล้วนะครับต้นนี้ หมอนทอง ใบเหลืองอยู่2 ปี 3 ปีนะครับใบเหลืองต้นเล็กไม่โต นะครับ อยู่3 ปีเลย เหลืองเลยครับ ถ้าเปิดดูคลิปเก่าๆก็จะรู้เลยครับต้นนี้ เหลืองทั้งต้น เพิ่งจะมาโต3 ปีหลังนี่ครับ ชะนี หนึ่งเดียว ผลไปปล่อยครับเดี๋ยวหลบแล้วครับดูเมฆมา มืดใหม่แล้วครับ ช่วงเช้า ช่วงเช้ามืดนะครับมีลมนะครับลมแรง โอเคครับพาชมบรรยากาศ อันนี้แหละครับหลบฝนก่อนครับฝนมา คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ